สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อ A I Trend Leader กันครับ มาจากบทความของ Money Atlas ที่ชื่อว่าผู้นำสร้างโลกใหม่ เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่คนที่ใช้ A I ทั่วไป แต่เป็นคนที่เอ่อเรียกว่ากำหนดทิศทางเลย ด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนโลกเร็วมากตอนนี้
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วบทความนี้มอง A I ไม่ใช่แค่เอ่อเครื่องมือทำอะไรอัตโนมัตินะคะ แต่มองเป็นเลเยอร์ใหม่ของความคิดมนุษย์เลยทีเดียวค่ะ
โห เลเยอร์ใหม่ของความคิด
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต่างจากยุคอินเทอร์เน็ตที่เน้นเรื่องเออข้อมูลเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ย A I มันมาพร้อมกับเรื่องการตัดสินใจ คำถามสำคัญเลยกลายเป็นว่าเราจะวางตัวเองไว้ตรงไหนในสนามแข่งใหม่นี้ดี
เลเยอร์ใหม่ของความคิดมนุษย์ ฟังดูทรงพลังจริง ๆ ครับ แล้วเอ่อที่ว่า A I Trend Leader เนี่ยครับเขาต่างจากคนที่แบบลองใช้แอป A I ถามคำถามเล่น ๆ ทั่วไปยังไงครับ คือคงไม่ใช่แค่นั้นแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ถามคำถามสนุกๆ แต่คือความสามารถในการอืมเรียกว่าออกแบบระบบคิดให้ A I ทำงานเหมือนเป็นส่วนขยายของสมองเราเอง เขาจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า prompt architecture ขึ้นมา
Prompt Architecture
ค่ะ เหมือนกับการเขียนบทหรือวางแผนงานที่ซับซ้อนมาก ๆ ให้ A I ไม่ใช่แค่สั่งงานง่าย ๆ ทีละคำสั่งทำให้ A I สามารถทำงานที่ซับซ้อนมาก ๆ แทนได้แบบว่าเกือบจะทั้งทีมเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราสร้างผู้ช่วยอัจฉริยะที่คิดตามโครงสร้างที่เราวางแผนไว้ให้เลย ในบทความยังพูดถึงคุณสมบัติสำคัญ สาม ข้อของผู้นำกลุ่มนี้ด้วย มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ สาม ข้อหลัก ๆ ที่บทความเน้นนะคะ ข้อแรกเลยคือ strategic mindset คือมอง A I เป็นเหมือนคานงัด เป็น leverage ทางกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่ ๆ ที่เข้ามา
หมายถึงใช้มันเพื่อขยายผลลัพธ์ให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช้เพื่อขยายผลจากการลงแรงเท่าเดิมให้ได้มากที่สุด สอง คือ prompt architecture ที่เราเพิ่งคุยกันไป คือทักษะการสร้างเอ่อสถาปัตยกรรมคำสั่งที่ซับซ้อน ให้ A I มันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ และ สาม คือ integration power ค่ะ ความสามารถในการเอา A I ไปผสานเข้ากับกระบวนการทำงานหลักได้อย่างเนียน ๆ เลย
การผสาน integration power นี่น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกว่าเชื่อมกับ E R P หรือ C R M ที่เป็นระบบใหญ่ ๆ ขององค์กร จุดนี้มันเปลี่ยนเกมไปเลยหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ การเชื่อมกับระบบแกนหลักอย่าง E R P หรือ C R M เนี่ย มันเหมือนเราติดเทอร์โบให้ธุรกิจเลยนะคะ เพราะ A I จะเข้าไปถึงข้อมูลสำคัญ แล้วทำงานเชิงรุกได้เลย เช่นเอ่อวิเคราะห์ข้อมูลขายแบบเรียลไทม์หรือไปจัดการ supply chain ให้อัตโนมัติ จุดเนี้ยแหละค่ะที่สร้างความได้เปรียบจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำงานเล็กๆ น้อยๆ แล้ว
เห็นภาพจะชัดขึ้นเยอะเลยครับ และในแง่ผลกระทบด้านอื่นๆล่ะครับ บทความมองว่า AI จะเปลี่ยนอะไรอีกบ้าง
ถ้าในเชิงธุรกิจก็อย่างที่ว่าค่ะ ช่วยลดต้นทุน เร่ง speed งาน แล้วก็อาจจะเปิดทางไปสู่โมเดลธุรกิจแบบใหม่ ๆ ได้ด้วย ส่วนการเงิน การที่มันวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลได้เร็วมากๆ เนี่ย ช่วยให้นักลงทุนมองเห็นสัญญาณบางอย่างก่อนคนอื่น ส่วนในชีวิตประจำวัน อันนี้น่าสนใจ มีมุมมองว่า AI อาจจะกลายเป็นเหมือนระบบประสาทส่วนขยายของเราเลยนะคะ ช่วยเราคิด ช่วยเราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น
มีประโยคเด็ดในบทความที่ผมว่าน่าคิดตามมาก AI ไม่ได้มาแย่งงานคุณ แต่มาแย่งงานคนที่ไม่รู้จักใช้มัน ประเด็นนี้ อืม ตีความได้ลึกเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้บอกว่า AI จะมาแทนที่เราตรงๆ เป๊ะๆ นะคะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าคนที่ไม่ปรับตัวเนี่ยจะสู้คนที่ใช้ AI เป็นเครื่องมือไม่ได้ กลายเป็นว่าคนที่ใช้ AI เก่งๆ จะมีความสามารถเหนือกว่า แล้วก็อาจจะเข้ามาแทนที่ในบทบาทเดิมๆ ที่คนอื่นทำอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นความสำคัญมันอยู่ที่การเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้ใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นค่ะ
อย่างผู้ประกอบการรุ่นไหนก็ใช้ทำการตลาด วิเคราะห์คู่แข่ง นักลงทุนก็ใช้คัดกรองหุ้น วิเคราะห์ความเสี่ยง องค์กรใหญ่ ๆ ก็เอาไปต่อกับระบบภายใน หรือพวกนักสร้างคอนเทนต์ก็ใช้ผลิตงานข้ามแพลตฟอร์มได้เร็วขึ้นเยอะเลยอะฟังดูมีแต่ข้อดีมีแต่ศักยภาพนะครับ แต่แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น มีข้อควรระวังหรืออะไรที่เราต้องคิดก่อนจะทุ่มเทเวลาทรัพยากรไปกับ AI เยอะๆไหมครับ
มีค่ะ มีประเด็นสำคัญที่บทความเตือนไว้เหมือนกัน ข้อแรกคือ AI ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ ถ้าเราไม่มีโครงสร้างความคิดหรือเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนเนี่ย ผลลัพธ์จาก AI มันก็อาจจะสเปะสปะ ไม่มีทิศทาง เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ
อืม จริงครับ
ข้อ สอง คือ AI มันเรียนรู้จากเรานะคะ ยิ่งเราป้อนข้อมูล ป้อนแนวคิด สไตล์ หรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ย AI ก็ยิ่งทำงานได้เหมือนเป็นโคลนความคิดของเรามากขึ้นเท่านั้น อันนี้เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องระวัง
โคลนความคิด
ใช่ค่ะ แล้วข้อ สาม คือการแข่งขันจริง ๆ เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแบบเงียบ ๆ นะคะ คือขณะที่เรากำลังตื่นเต้นกับฟีเจอร์พื้นฐาน ผู้นำเทรนด์เขาอาจจะกำลังใช้ AI สร้างระบบอะไรที่ซับซ้อนมาก ๆ เป็นความลับทางการค้าที่คนอื่นมองไม่เห็นอยู่ก็ได้
โอ้โห ประเด็นโคลนความคิดกับการแข่งขันที่มองไม่เห็นนี่ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ สรุปแล้วก็คือ AI กำลังกลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยุคนี้ไปแล้ว การเข้าใจแล้วก็ใช้งานมันอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำหรือแค่ผู้ใช้ที่ฉลาดฉลาดหน่อย ก็จะเหมือนยกระดับตัวเองจากแค่ผู้เล่น ให้กลายเป็นคนออกแบบเกมในสนามใหม่นี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วบทความก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เขาบอกว่าผู้นำ AI ตัวจริงเขาไม่ได้ถามแค่ว่า AI จะทำอะไรแทนฉันได้บ้าง แต่เขาถามว่าฉันจะใช้ AI เพื่อสร้างโลกในแบบที่ฉันต้องการได้อย่างไร นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากแค่ผู้รับมาเป็นผู้สร้างแบบเต็มตัวเลยค่ะ ซึ่งในเกมใหม่นี้คนที่เข้าใจแล้วก็เริ่มก่อน ยังไงก็ได้เปรียบเสมอคำถามก็คือ แล้วเราล่ะจะเลือกยืนอยู่ตรงจุดไหนในสนามนี้